ผลวอลเลย์บอลสาวไทยยังออสตาชนะยังออสตาเกาหลีใต้วอลเลย์สาวไทยยังออสตาชนะยังออสตาเกาหลี 3-1 เซตในศึกวอลเลย์บอลหญิงรายการพิเศษกระชับมิตรออสตาซูเปอร์วอลเลย์บอลหญิงรายการพิเศษกระชับมิตรวอลเลย์บอลสาวไทยพบทีมรวมดาราลีกเกาหลีใต้ 2 แมตช์แรกวีลีกยังออสตาพบไทยแลนด์เนชั่นแนลทีมยังออสตาโดยกติกาเปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัดไม่มี video challenge และมีพัก entertain 10 นาทีช่วงจบเซตที่ 2 โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมไทยแมตช์นี้ใช้ผู้เล่นชุดผสมโดยไม่ส่งแนน ทัดดาวนึกแจ้ง เตย หัตถยาบำรุงสุข ดาว กติกาแก้วพิน และโมเม ธนัชชา สุขสด ส่วน 5 คนแรกประกอบไปด้วยวริศราศรีทาเลิศ ณัฐริกาวสาร ณัฐิมากุบแก้ว ณัฐนิชาใจแสน กัญญารัตน์ขุนเมือง ดลพรสินโพ และมีกัลยารัตน์คำวงทำหน้าที่ตัวรับอิสระเกาหลีใต้ที่มีคังซองฮยองหัวหน้าผู้ฝึกสอนใช้ผู้เล่นชุดผสมชอยจองมินเป็นตัวบอลเร็ว และมีอีจูอากับจองยุนจูทำหน้าที่หัวเสาส่วนฮันมิรือเป็นลิเบโรเซตแรก เริ่มต้นเซตทั้งสองทีมผลัดกันทำแต้มสลับกันนำกันตามโดยไทยณัฐริกาวสารและณัฐิมากุบแก้วถือว่าทำได้ดีในจังหวะบล็อกแต่เจ้าถิ่นทำแต้มขึ้น2หลักก่อนแต่ไทยพลิกขึ้นนำ 11-10 แต่หลังจากนั้นอีจูอากับจองยุนจูก็ทำแต้มช่วยให้เกาหลีใต้กลับมาเสมอ 16-16 แต่สุดท้ายเป็นดาวรุ่งสาวไทยที่เล่นได้แน่นอนกว่าชนะเก็บเซตแรกไปได้ก่อน 25-22 คะแนน เซตที่ 2 ดาวรุ่งสาวไทยทำได้ดีออกนำก่อนแต่เกาหลีใต้ก็มาอาศัยจังหวะตบที่ดีและสาวไทยเสิร์ฟพลาดเองตามมาเสมอ 6-6 ณัฐริกาวสารขึ้นทำได้ดีและจังหวะหัวเสาองค์ดลพรสินโพและณัฐิมากุบแก้วทำให้แต้มห่างอีกทั้งอีจูอามาพลาดท้ายเซตก่อนที่ดลพรสินโพธมาทำ2แต้มปิดท้ายให้ไทยชนะ 25-19 คะแนนขึ้นนำ 2-0 เซตที่ 3 สุภาวดีพันวิไลปภัชญาพลธรรมและกนกพรแสงทองได้ลงตั้งแต่ต้นเซตรวมถึงกาญจนาศรีสายแก้วโดยสาวไทยทำแต้มขึ้นนำส่วนเกาหลีใต้ได้พักอึนโซและอีซอนวูทำแต้มหัวเสาไล่มาคะแนนเท่า 6-6 แต่หลังจากนั้นกลายเป็นเกาหลีใต้กลับมานำ 13-11 แต่ก็มาพลาดเองทำให้ไทยตามมาเสมอ 15-15 หลังจากนั้นจองยุนจูทำแต้มหัวเสาได้ต่อเนื่องและไทยสลับเน้นดาวรุ่งอายุน้อยลงไปเก็บประสบการณ์ทำให้เซตนี้เกาหลีใต้ชนะ 25-17 ไล่มาเป็น 1-2 เซตที่ 4 ไทยกลับมาใช้ผู้เล่นชุดแรกทำให้เรียกความแข็งแกร่งกลับมาทำแต้มขึ้นนำจากวริศราศรีทาเลิศและดลพรสินโพและชนะไปได้ขาดลอยในเซตนี้ 25-14 ไทยชนะ 3-1 เซตด้วยคะแนน 25-22 25-19 17-25 และ 25-14 สำหรับแมตช์ที่ 2 วีลีกออสตาพบไทยแลนด์เนชั่นแนลทีมออสตาในวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายนนี้เวลา 16 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD 36 และ YouTube PPTV Sport